เมืองในฝันของคุณเป็นแบบไหน แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ เต็มไปด้วยผลไม้เมืองหนาว อากาศดีๆ หรือต้องอยู่ไกลๆ และถ้าเราบอกว่า เมืองในฝันไม่ได้อยู่ไกลเกินฝัน แต่อยู่ใกล้แค่เอื้อม เช่นเดียวกับที่นี่ คุณจะเชื่อไหม จังหวัดระยองที่ได้ชื่อว่าเป็นแดนสวรรค์แห่งภาคตะวันออก พร้อมออกเดินทางพักผ่อนไปกับ The New Mitsubishi Pajero Sport เพิ่มความสะดวกสบายและปลอดภัยตลอดการเดินทาง ระบบจะล็อกความเร็วให้คงที่ตามที่ตั้งค่าไว้ โดยทำงานร่วมกับเรดาร์ เมื่อรถคันหน้ามีความเร็วต่ำกว่า ระบบจะปรับลดความเร็วอัตโนมัติเพื่อรักษาระยะห่างจากรถด้านหน้า และปรับสู่ระดับเดิมเมื่อพ้นระยะตรวจจับของเรดาร์ เมื่อคุณได้เดินทางผ่านเมืองในฝันนี้สักครั้งหนึ่งแล้ว คุณจะพบว่า เมืองในฝันมันไม่ได้ไกลเกินไปเลย มันใกล้ไปได้ง่ายๆ และที่สำคัญ มันมีอยู่จริง